มอร์นิ่งยามเช้าครับพี่น้อง <coughs> เช้านี้เรามาใส่ปุ๋ยขี้วัวกันครับ หลังจากใส่ปุ๋ยขี้วัวเสร็จนะครับ เราก็จะทำการกลบ ใส่ปุ๋ยขี้วัวพริกมะเขือนะครับ ไอ้ขี้วัวค้างไว้นะครับพี่น้อง ต้องเอาน้ำมาฉีด มะเขือเป็นต้นนี้ต้นเดียวเลย ออกดอก ไม่รู้เป็นมะเขืออะไร มะเขือยาวหรือเปล่าหรือยังไง ตอนปลูกลืมครับ มันมีมะเขือยาวอยู่แถวหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่าแถวไหน พอเราใส่ขี้วัวแบบนี้เสร็จ ผมก็จะมากลบนะครับ แบบนี้ นี่ก็เพิ่งใช้จอบกลบมันไปนะครับ เป็นการถางหญ้าไปในตัวด้วย หญ้าเยอะครับ ไม่ทัน ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากใส่ขี้วัวแล้วก็จะกลบนะครับ กลบขี้วัว โดยการเอาจอบมาขุดด้านข้างนะครับ กลบขี้วัวนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ที่บ้านสวนพอเพียงกับเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงเดินตามรอยเท้าพ่อนะครับ ก็ตอนนี้ในสวนนี่มีแต่หญ้าล้วนๆครับพี่น้องครับดูครับ หญ้าขึ้นไวมากเพราะเราใช้สปริงเกอร์นะครับ ความชุ่มชื้นมันกระจายไปทั่ว หญ้าก็เลยขึ้น ผมก็เลยจำเป็นต้องมาเนี่ยถางหญ้าครับ แต่ไม่ได้ถางเปล่าๆถางไปกลบกับต้นพริกต้นมะเขือเราเลยนะครับ ทั้งหญ้าทั้งต้นข้าวนะครับ ขึ้นเต็มไปหมดนะครับ ไม่เป็นไรเป็นปุ๋ยไปในตัวครับ ปุ๋ยพืชสด มันเยอะแล้วก็ถอน ถอนไม่ทันก็ปล่อยทิ้งบ้างครับ ไม่เสียหายอะไรนะ ถึงแม้มันจะดูรกๆนะครับ แต่ถ้าพริกมะเขือมันให้ผลผลิตกับเราก็โอเคครับผม อย่าไปซีเรียสกับมันครับ ผืนดินก็ต้องมีหญ้าครับพี่น้อง เพราะเราเป็นเกษตรอินทรีย์ครับ ไม่ใช่เคมีนะ เป็นบางที่เขาก็พ่นยาฆ่าหญ้าไปเรียบร้อยแล้ว แต่ที่นี่เราไม่ทำครับ เพราะเราห่วงสุขภาพนะครับ ห่วงสุขภาพของตัวเองแล้วก็ของเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ที่วันข้างหน้าอาจจะมีผลผลิตแบ่งปันกันนะครับ เขาก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆเข้าไปในร่างกายนะครับนะ เกษตรอินทรีย์ คนที่ทำเกษตรอินทรีย์จะรู้นะครับว่าอุปสรรคมันเยอะแยะมากมายขนาดไหนนะครับ ต้องมีความอดทนสูงนะครับ ผักอาจจะไม่สวย อาจจะไม่งาม สู้ตลาดไม่ได้นะครับ ที่เขาขายกันตามตลาด ผักสวยผักงามน่ากินนะครับ แต่ผักที่สวนผมไม่สวยไม่งามครับ แต่คุณภาพเต็มร้อยนะครับ โอเคครับ ขอตัวทำงานก่อนเนาะ เหนื่อยแต่ก็ต้องทำครับ ใจมันรัก ใครที่รักสุขภาพห่วงสุขภาพนะครับ หันมากินผักอินทรีย์ปลอดสารพิษกันนะครับ ในตลาดเรายังไม่แน่ใจว่ามันปลอดจริงหรือเปล่านะครับ ปลูกเองครับนะ เราอยากกินของดีๆ ปลูกเองมันไม่ยากครับ คนอื่นเขาปลูกได้ เราก็ต้องปลูกได้เหมือนกันนะครับ คนเรามันอยู่ที่ความตั้งใจนะครับ ความใส่ใจนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรขอให้มีความตั้งใจและความใส่ใจครับ พี่น้องครับ ถ้าเราตั้งใจที่จะทำ มีอุดมการณ์ รวมกันที่ดีนะครับ ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ อยู่อย่างสงบจิตใจร่มเย็นนะครับ อย่าแคร์คำคนให้มันมากนักนะครับ ทำตามที่เราคิดว่าเราทำดี ไม่ไปเบียดเบียนใคร ทำไปเถอะครับพี่น้อง ฝากติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงนะครับ ใครอยากรู้เรื่องเกษตรก็เข้าไปดูได้นะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆจากประสบการณ์นะครับ ผมไม่ได้เอามาจากคนอื่นเล่ามา หรือไปฟังใคร หรือว่าไปดูงานที่ไหนนะครับ ผมเอาจากประสบการณ์ของผมล้วนๆนะครับ ที่ผมประสบอยู่ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ใครที่เจอปัญหาอะไรก็แนะนำแนะแนวชี้แนะได้นะครับ อันไหนที่ผมทำไม่ถูก เฮ้ย ตรงนี้มันไม่ถูกวิชาการอย่างงู้นอย่างนี้ ติเตือนได้ครับ ไม่ว่ากันนะ ผมยอมรับทุก ทุกๆปัญหาแล้วก็ทุกๆข้อติชมนะครับ ผมไม่ซีเรียส อันไหนที่ผมทำไม่ถูกผมก็ ถ้าไปดูศึกษาดูแล้ว สิ่งที่เขาพูดมันเป็นความจริง ผมก็ปฏิบัติตามนะครับนะ คนเราไม่ได้รู้ทุกอย่าง ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับ ไม่ได้เก่งทุกอย่าง ไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะครับ มันอยู่ที่การฝึกฝนและก็ประสบการณ์ นี่ก็เป็นประสบการณ์ของผมที่ผมทำมานะครับ ล้มลุกคลุกคลานมาก็หลายปีนะครับ ลองผิดลองถูกมาก็หลายครั้ง คนที่ไม่ผิดไม่ถูกไม่เคยทำอะไรเลย นั่นแหละครับ คือคนที่ไม่รู้ปัญหานะครับ ผมนี่ลองผิดลองถูกมา 2-3 ปีแล้วครับ กว่าจะรู้ กว่าจะทำปุ๋ยได้ กว่าจะทำน้ำหมักอินทรีย์ได้นะครับ กว่าจะประสบผลสำเร็จ เมื่อทดลองทำแล้วก็ต้องเอามาทดลองใช้กับสวนเราด้วยนะครับ เราถึงจะไปประกาศบอกกล่าวครับว่า เออ น้ำหมักของผมดีอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ นี่ผมก็เอามาลองใช้กับพืชผักผม มันไม่ดี ผมก็ไม่ได้โฆษณาอะไร ผมก็ไม่ใช้ แล้วก็ปรับปรุงสูตรใหม่นะครับ มันมีสูตรการทำน้ำหมักชีวภาพหลายสูตรมากครับ แต่ละอาจารย์แต่ละท่านสอนมาตาม YouTube นะครับ เข้าไปดูได้นะครับ ผมก็ทำตามนั้นแหละครับ ทำตาม YouTube ที่อาจารย์ต่างๆสอนนั่นแหละ <coughs> ไม่ลองมือทำจะรู้ได้ไงว่ามันจะเกิดปัญหา มันจะดีอย่างที่เขาพูดไหมนะครับ ผมนี่ลงมือทำมาหลายสูตรแล้วนะครับนะ พอใจไหมกับสูตรแต่ละสูตร มันก็พอใจระดับหนึ่งครับ เราต้องค่อยๆพัฒนานะครับ เพราะว่าบางสูตรบางพื้นที่ หรือว่าส่วนผสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำ ไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมต่างๆที่เราใช้ โดยเฉพาะน้ำนะครับ น้ำที่เราเอามาใช้ทำปุ๋ยน้ำอินทรีย์เนี่ย มันไม่เหมือนกันแต่ละท้องที่นะครับ บางคนใช้น้ำฝน บางคนใช้น้ำบ่อ บางคนใช้น้ำประปา บางคนใช้น้ำอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ต้องมาพิสูจน์กันว่าน้ำแบบไหนที่มันทำให้เชื้อจุลินทรีย์เดินดี มีประสิทธิภาพนะครับ ไม่ใช่ว่าไปฟังเขาพูดมาแล้วก็เอามาใช้เลยนะ ไม่ใช่ มันต้องมาทดลองกับตัวเองก่อนครับพี่น้องนะ โอเคครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ผมด้วยครับ เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงนะครับ อีกประมาณ 1 เดือนผลผลิตน่าจะมีให้เห็นมีให้กินกันแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับเช้านี้ สวัสดีครับ